อธิฐานบารมี การอ้อนวอนคือการขออย่างเดียวแต่ว่าอธิษฐานก็คือการตั้งมั่นที่จะ สร้าง คุณงามความดีสร้าง บารมีให้ถึงเป้าหมายอันนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับฉะนั้นทุกท่านให้ ตั้งใจ พุทธัง
ธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึง
ขอถึง
ซึ่งพระพุทธเจ้า
ซึ่งพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน
ขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เดินทางมา
ได้เดินทางมา
ได้บูชาสักการะ
ได้บูชาสักการะ
เจริญจิตภาวนา
เจริญจิตภาวนา
ในสถานที่
ในสถานที่
แสดงโอวาทปาติโมกข์
แสดงโอวาทปาติโมกข์
ในวัดเวฬุวัน
ในวัดเวฬุวัน
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอจงเป็นบารมี
ขอจงเป็นบารมี
เป็นภารวะปัจจัย
เป็นภารวะปัจจัย
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
ก่อให้เกิดปัญญาญาณ
ก่อให้เกิดปัญญาญาณ
ความรู้แจ้ง
ความรู้แจ้ง
ทั้งในชาตินี้
ทั้งในชาตินี้
และชาติหน้า
และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
หากแม้นว่า
หากแม้นว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ยังเวียนว่ายตายเกิด
ยังเวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
ขอผลแห่งกุศลนี้
ขอผลแห่งกุศลนี้
จงเป็นเหตุอำนวยให้
จงเป็นเหตุอำนวยให้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้บังเกิด
ได้บังเกิด
แต่ในสุคติภูมิ
แต่ในสุคติภูมิ
ได้เกิดในตระกูลดี
ได้เกิดในตระกูลดี
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
มีรูปร่างดี
มีรูปร่างดี
มีสุขภาพดี
มีสุขภาพดี
มีปัญญาดี
มีปัญญาดี
มีครอบครัวดี
มีครอบครัวดี
มีครูบาอาจารย์ดี
มีครูบาอาจารย์ดี
ขอให้มีโอกาส
ขอให้มีโอกาส
ได้ฟังธรรม
ได้ฟังธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
ได้บรรลุธรรม
ได้บรรลุธรรม
จนกว่าจะเข้าถึง
จนกว่าจะเข้าถึง
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ในการสมควรด้วยเทอญ
ในการสมควรด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ